Hello.
หนาวมาก San Francisco ตอนนี้ประมาณกี่องศา
ประมาณน่าจะ10กว่าค่ะพี่
10 10 10ไม่ยังไม่ถึง 20
ตอนตื่นเช้ามาน่ะ10
ตอนนี้น่าจะประมาณ14 15
ประมาณนั้น
แต่แดดแดดแรงนะคะ
ก็เย็น
แต่มันลมไหม
ๆก็เลยเย็นๆนะ
เมื่อคืนกินยานอน <laughs> เมื่อวานมาฟ้ามันแอบครึมๆนะคะที่จังฝนจะตก แล้วเขาบอกว่า ฝนไม่ตกมานานแล้ว แล้วก็มาตกประมาณเมื่อวานหรือวันก่อนมันเลยหนาวไหมคะ เออซึ่งอยู่ที่นี่ก็กำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาว จริงๆ เราก็ได้มาสัมผัสแบบช่วงเริ่มแรกของการจะเข้าฤดูหนาวของที่อเมริกา เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องบ้านเฮาก่อนที่จะเจ้าภาพจะมารับไปทานข้าวเที่ยงนะคะ แล้วเราก็จะไป sound check กันสถานที่ที่จะเล่นกันคืนนี้ เออ หนาวจ้า